เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศติดตามการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะอากาศเราจะเห็นภาพนะครับว่าในส่วนของอิทธิพลของมวลอากาศเย็นยังคงแผ่ลงมาในการแผ่ลงมาตรงนี้เนี่ยก็จะไปเน้นในทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคตะวันออกเรานั้นเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง อุณหภูมิในช่วงเช้าจะยังมีอากาศเย็นครับแต่ช่วงบ่ายอากาศก็จะปรับตัวร้อนขึ้นแต่ว่าจะมีความชื้นเพิ่มขึ้นดังนั้นจากนี้ไปเนี่ยเราอาจจะพบเห็นการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตของพืชอย่างเช่นกรณีของทุเรียนจะเริ่มมีการแตกใบอ่อน ในส่วนของมังคุดที่เคยออกดอกก็จะออกดอก เปลี่ยนเป็นตาใบคือหมายความว่าที่เขาออกดอกมาแล้วโดยพฤติกรรมเขาก็จะเปลี่ยนเป็นใบแต่ในส่วนของ ที่ยังไม่ได้ออกดอกและกำลังออกมาเล็กน้อยก็จะเป็นการออกดอกใน ชุดสุดท้ายหรือ ชุดใหญ่ที่กำลังจะติดตามมาอีกซึ่งถ้ามังคุดเหล่านั้นไม่ผิดพลาดไปเป็นใบอ่อนซะก่อนนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเกี่ยวกับการเจริญเติบโต ในด้านของ ผลผลิตผมได้นำเรียนแล้วนะครับเมื่อวานนี้ว่า ปริมาณการออกดอกของทุเรียนในปีนี้ไม่ใช่เป็นคำตอบว่าจะมีผลผลิตในปริมาณที่มากอันเนื่องมาจากหลังจากที่เขาออกดอกแล้วก็จะมีผลกระทบจากความเสียหายจากกระแสลมจากศัตรูพืชจากความเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศจากอากาศที่เย็นแล้วมีอัตราการผสมเกสรที่ต่ำ ดังนั้น จึง ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารตรงนี้ต่อไปในเรื่องของปริมาณผลผลิต ก็ยังคงย้ำเหมือนเดิมครับว่าปริมาณการออกดอก 70% ไม่ใช่เป็นคำตอบว่าปีนี้ทุเรียนเราจะมีปริมาณที่ดกมากแต่ เราก็พอประเมินได้ว่ากรณีของการออกดอกต่อเนื่องนั้นจะทำให้เรามีทุเรียนนำเข้าสู่ระบบตลาดคือตั้งแต่เดือนมีนาปลายเมษาพฤษภาและมิถุนายน ส่วนในด้านของปัญหาการส่งออกที่จะส่งออกไปตลาดปลายทางประเทศจีนก็คือกรณีของกฎระเบียบของสาร Basic Yellow 2 นั้นก็คือสารเคลือบสีหรือชุบสีประมาณนี้นะครับที่เป็นภาษาที่ฟังง่ายๆ ก็คงเป็นปัญหาที่อาจจะไม่ได้เกิดกับประเทศไทยประเทศเดียวนะครับหมายความว่าผู้ที่จะนำเข้าเนี่ยก็มีไทยมีเวียดนามมีมาเลแต่ข่าวสารในบ้านเราตอนนี้ยังคงหาความคืบหน้าที่มันมีความเป็นไปได้เนี่ยอย่างน้อยมาก ผมเองก็พยายามจะติดตามรวบรวมข้อมูลตรงนี้แล้วก็มานำเสนอเพราะเราในส่วนของ ภาคตะวันออกเราเนี่ยเรายังมีระยะเวลาอีก2เดือนในการแก้ไขปัญหา ซึ่งถ้ามีอะไรคืบหน้าก็จะมานำเสนอเพื่อให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ติดตามได้มีความรู้ความเข้าใจจะได้คลายความวิตกกังวลลงไปบ้างครับ มาดูข่าวดีจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรนะครับกับในส่วนของรายการพิเศษต้อนรับปีใหม่ในชุดบำรุงและส่งเสริมการพัฒนาของผล รายการพิเศษนี้ก็จะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับถึง 30 มกราคม ท่านรับสิทธิ์ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขา ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์นะครับ เราก็แยกออกเป็นกลุ่มอาหารเสริมทางดิน ประกอบไปด้วย TK ซอย1นะครับบำรุงใบ TK ซอย 2 สะสมความสมบูรณ์ TK พัดส่งเสริมความ ทำงานของระบบรากการเติมธาตุอาหารในดินและเซอร์คอนก็จะเป็นแคลเซียมที่จะช่วยเพิ่มสังกะสี ขนาด 5 ลิตรนะครับ 1 แกลลอนแถม 1 ลิตร 1 ขวด ขนาด 20 ลิตร 1 ถัง แถมขนาด 5 ลิตร 1 แกลลอน อันนี้จะเป็นชุดบำรุงต้นฟื้นฟูต้น และก็ส่งเสริมการพัฒนาการเจริญเติบโต ในด้านของกลุ่มอาหารเสริมทางใบครับจะประกอบไปด้วยไมโครบิก F เป็นอาหารเสริมสูตรรวม TK Cal คือแคลเซียมบอรอน ซึ่งจะไปทำหน้าที่ในการย้ายพลังงานจากใบมาที่ดอกที่ผล มีไฮแมกเป็นแมกนีเซียมนะครับสำหรับการเสริมการสังเคราะห์แสง การเพิ่มสีเขียว TKC ก็คือธาตุสังกะสีทางใบ รายการพิเศษวันนี้ขนาด 5 ลิตรแถม 1 ลิตร แต่ถ้าเป็นขนาดถัง 20 ลิตร แถม 5 ลิตรอีก 1 แกลลอน ในกลุ่มผลิตภัณฑ์พิเศษครับซุปเปอร์ดีซุปเปอร์ดีก็คือสารในกลุ่มธาตุอาหารเข้มข้นที่ไปทำหน้าที่ในการ เปลี่ยนหรือการควบคุมไนโตรเจนให้เป็นพลังงานอย่างรวดเร็ว ขนาด 5 ลิตร 1 แกลลอนแถมขนาด 1 ลิตร 1 ขวด โมฟรุตเป็นแคลเซียมเดียวนะครับ ปีที่มีแคลเซียมมีอัตราความเข้มข้นสูง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ขนาด 5 ลิตร 1 แกลลอนแถมขนาด 1 ลิตร 1 ขวด นิดเป็นโบลอนเดียวที่จะไปช่วยในการออกดอก ช่วยในการติดผล ช่วยในการเพิ่มคุณภาพรสชาติกลิ่นสี ขนาด 5 ลิตร 1 แกลลอนแถมขนาด 1 ลิตร 1 ขวด อัญชินินเป็นสารสกัดจากสาหร่ายครับมี 2 รายการขนาด 5 ลิตรแถม 1 ลิตร แต่ถ้าเป็นขนาดถัง 20 ลิตรนะครับ ก็จะแถม 5 ลิตรอีก 1 แกลลอน ของ Super Action นะครับ Super Action ขนาด 5 ลิตร แถม 1 ลิตร TK Booster เป็นสารสกัดจากสาหร่ายนะครับ ขนาด 5 ลิตร 1 แกลลอน แถม 1 ลิตร นี่เป็นรายการพิเศษจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรรับสิทธิ์วันนี้ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ไปเสร็จสิ้นถึง 30 มกราคม 2568 นี้ ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โธ่ นิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ 30 12 12 บำรุงใบก็ 20 20 20 สะสมการออกดอกใช้สูตร 7 23 34 แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอน การเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดี หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ทางดินควรให้ปุ๋ยให้น้ำพร้อมกับการราดสารกระตุ้นระบบรากเคโมติน เคโมตินจะช่วยสร้างรากใหม่ให้มาดูดกินปุ๋ย ต่อจากนั้นทางใบฉีดพ่นเทนเนอร์และไฮพาวเวอร์ 2177 พ่น 2-3 ครั้ง จะทำให้ต้นทุเรียนแตกใบอ่อนเร็ว และสม่ำเสมอทั่วทั้งต้น อย่าลืมเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดี ใช้เทนเนอร์ไฮพาวเวอร์ 2177 และเคโมติน ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอส400 เท่านั้นโฟลีอาฟอส400 ได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียน โดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอส400 ยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลก ด้วยประสิทธิภาพของสาร MDKP ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆ สินค้าคุณภาพราคายุติธรรม ของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้น มีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้แท้100%จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดี ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟต 100% ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน 3 สูตร 20 10 10 ฟื้นต้นทำใบใหม่ 12 11 18 สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก 15 5 20 สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับในส่วนของทุเรียนนั้นผมก็ยังคงนำเรียนในเรื่องของการดูแลบริหารจัดการในการ ควบคุมปริมาณผล ทั้งในด้านของปริมาณต่อต้นทั้งในด้านของตำแหน่งของผลและในส่วนของความแตกต่างของรุ่นทุเรียนเนื่องจากในปีการผลิตนี้ เราจะพบนะครับว่าบางสวนอาจจะมีดอก ถึง3รุ่นและขณะนี้ก็จะติดผลแล้วอาจจะมีผลขนาดโตผลขนาดเล็ก อยู่ในระยะลูกหมาก หางแย้ไหมที่อาจจะรวมกันหรือว่าเป็นรุ่นหลังก็ตาม ประเด็นนั้นเราต้องเข้าใจครับว่าการควบคุมปริมาณของผลผลิตมันจะต้องมีความสัมพันธ์กับใบ การที่เราจะไว้ตำแหน่งของผลมันจะต้องมี ผลต่อการที่เราจะควบคุมขนาดและปริมาณ ดังนั้น เราก็ต้องมาเริ่มต้นจากในส่วนของการทำให้ ทุเรียนของเรานั้นติดผลดีที่สุด เมื่อติดผลดีที่สุดเราก็จะมีการควบคุมปริมาณผลตั้งแต่ขนาดเล็ก นั่นหมายความว่าเราจะแต่งครั้งที่1นะครับก็คือผล ที่บิดเบี้ยวผลที่ พัฒนาไม่ดีผลที่รูปทรงไม่ได้เราก็จะทำการแต่งในครั้งที่1หลังจากนั้นเราก็จะให้เขาพัฒนาต่อไปแล้วก็ดูรูปทรงอีกครั้งหนึ่งในระยะที่2นะครับก็คือผลประมาณไข่ไก่ไข่ห่านเราก็จะทำการแต่งครั้งที่2และในส่วนของครั้งที่3เราก็อาจจะไปทีเดียวเลยนั่นหมายความว่าในระยะของ ปริมาณผลที่โตขึ้นไป ทีนี้ประเด็นนั้นเราคงไม่ได้กำหนดว่าจะต้องปฏิบัติเช่นไรแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องการให้มองก็คือ การควบคุมปริมาณผล ของทุเรียน ต้องย้ำครับว่ามันปริมาณผล จะต้องมีความสัมพันธ์กับปริมาณของใบ ในส่วนของ ปริมาณของผลในแต่ละตำแหน่งกิ่ง ก็จะต้องอยู่ในปริมาณผลต่อกิ่งที่ต้องมีความสัมพันธ์กับขนาดของกิ่ง ที่ยกตัวอย่างเช่นกิ่งขนาดใหญ่แล้วไปแต่งผลเดียว ก็จะกลายเป็นผลขนาดโตเป็นจัมโบ้ ซึ่งก็เกินความต้องการของตลาด ในอีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเป็นกรณีที่ เรา จะเพิ่มปริมาณผล เราก็จะต้องเข้าไปสู่การเรียนรู้ในเทคนิคก็คือ เราก็จะต้องเพิ่มปริมาณใบ เพื่อให้ใบอีกหนึ่งชุดเป็นชุดที่จะมารองรับผลผลิตซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะเร่งการสร้างใบตั้งแต่ผลทุเรียนอายุ 50 55 หรือ 60 วัน ถึงแม้ว่าเราจะได้โรครัวใบมาอีกสัก 30% ก็ยังมีผลดีในการเพิ่มปริมาณเพิ่มผลผลิตหรือน้ำหนักต่อผลได้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเริ่มต้นจากการดูแลจัดการ นี้ ถ้าจะพูดถึงโดยภาพรวมเนี่ยปีนี้กระบวนการ ช่วยให้ผลทุเรียนติดดีนั้นสมบูรณ์แบบเริ่มตั้งแต่การบำรุงดอกการฉีดปัจจัยไปที่ดอกการช่วยผสมเกสรการจัดการน้ำแล้วก็การระมัดระวัง เป็นเพจที่ทำให้ตอนนี้เนี่ยเรามีผลผลิตให้เลือกได้ ทีนี้ประเด็นมันก็จะมีอยู่ในลักษณะหนึ่งที่เป็น ทั้งคำถามเป็นทั้งคำขอคำแนะนำแล้วก็เป็นข้อสงสัยว่า ในลักษณะบางสวน เรามีทุเรียนครึ่งทรงพุ่มหรือมีครึ่งซีก ถ้าเราต้องการที่จะไว้ผลผลิตให้มากเนี่ยมันจะไว้ได้ไหม ผมยกตัวอย่างเช่น ปกติแล้วทุเรียนต้นนี้ จะมีผลผลิตกระจายทั่วต้นตามสถิติเนี่ย60 ผลแต่สำหรับปีนี้ส่วนหนึ่งเสียหายไปกับกระแสลมเรียกว่าลมพาเอาใบหายไปประมาณครึ่งหนึ่งของทรงพุ่ม ซึ่งครึ่งของทรงพุ่มตรงนั้นก็จะเกิดความเสียหายในด้านผลผลิตเมื่อเกิดการแตกใบอ่อน คำตอบตรงนี้ก็คงเป็นเรื่องของการไปเพิ่มผลผลิตในด้านของชุดที่มีคุณภาพใบที่ดีส่วนด้านที่เสียหายจากกระแสลมเราเชื่อว่าเมื่อมีการแตกใบอ่อนผลก็จะเหลือการหลุดร่วง ซึ่งในเรื่องนี้มันก็จะเป็นไปตามพฤติกรรมโดยธรรมชาติเขาจะเกิดการเจริญเติบโตมีการแข่งขันซึ่งกันและกันในส่วนของใบและผล การแข่งขันซึ่งกันและกันในกลุ่มเขาจะเกิดขึ้น ถ้าเขาไม่เพียงพอหรือพลังงานไม่เพียงพอ ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะเกิดการแข่งขันมันจะมีผลในกลุ่มนั้นฝ่อไปเองโดยธรรมชาติหลายท่านคงอาจจะเคยเจอเคยพบนะครับบางครั้งเรามองไปว่าทุเรียนเราโยงเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาทำไมมันมีอยู่ลูกหนึ่งฝ่อแห้งอยู่ในนั้นนั่นคือคำตอบว่าเขาเกิดการแข่งขันเกิดการแย่งกันในกลุ่มพลังงาน เรา ก็สามารถที่จะเป็นคำตอบได้ไม่ใช่เป็นเรื่องของโรคที่ไปทำลายผลเพราะถ้ามันเป็นโรคพืชมันต้องเกิดทั้งกลุ่ม เพราะฉะนั้น ในกรณีคำถามตรงนี้ผมก็ต้องเรียนนะครับว่าเราสามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้ ในส่วนของกรณี เรามีทรงพุ่มเต็มเราได้60ผล เรามีครึ่งซีก เราจะได้ผลผลิตประมาณ30ผลเราจะเพิ่มไปอีก15ผลเป็น45ผลไว้ได้แน่นอนครับและตำแหน่งที่เราควรจะไว้ ก็จะต้องเป็นกิ่งใหญ่ที่อยู่ใกล้ลำต้น คือเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าถึงแม้ว่าทุเรียนเนี่ยเขาแบ่งท่อน้ำท่ออาหารกันคนละซีกด้านทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตกแต่บางครั้งเนี่ย ผมอยากจะนำเรียนว่าบางครั้งตำแหน่งของผลที่อยู่ใกล้ลำต้น หรือใกล้กิ่งใหญ่เราไว้เป็นกลุ่ม ในการไว้เป็นกลุ่มนั้นเขามีความสามารถมีศักยภาพที่จะดึงพลังงานมาได้ก็สามารถที่จะไว้เพิ่มได้แน่นอน เขาดึงพลังงานจากในส่วนของลำต้นมาช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการดึงจากปลายกิ่งเข้ามานะครับ ด้านบนไม่มีผลผลิตพลังงานก็จะไหลลงมาพอไหลลงมาเสร็จกลุ่มผลที่มีอำนาจมีไว้กลุ่มใหญ่ก็จะดึงจากลำต้นเข้ามาเพื่อเลี้ยงตัวเอง ยกตัวอย่างให้เห็นเป็นที่ชัดเจนพี่น้องเคยเห็นนะครับมันมีกิ่งหนึ่ง มีผลผลิต 3-4 ลูกเป็นกลุ่มแล้วกิ่งนั้นเนี่ยหัก กิ่งหักปลาย แต่ทุเรียนทั้ง 3-4 กลุ่มนี้ ยังคงเจริญเติบโตได้จนเก็บเกี่ยวได้ทั้งที่ในกิ่งนั้นไม่มีใบเลย นี่คือคำตอบ เพราะฉะนั้นจึงตอบได้ว่าท่านสามารถที่จะไว้ผลผลิตตรงนี้ได้นี่คือประเด็นแรกนะครับทีนี้มีประเด็นต่อมาว่าแล้วการคำนวณล่ะเราคำนวณอย่างไรเรื่องนี้เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งในเทคนิค อย่าลืมนะครับว่าการตัดแต่งผลเป็นเทคนิค เป็นเรื่องของการจัดการและเป้าหมายก็คือการตลาด สำหรับในส่วนของประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับก็มาจาก คำถามจากพี่น้องเกษตรกรที่ได้ติดตามรายการว่าอย่างกรณีการตัดแต่งผลทุเรียนน่ะมันมีความจำเป็นหรือไม่ความจำเป็นนั้นต้องตอบได้เลยครับว่าต้องมีความจำเป็น แต่ประเด็นนั้นคือจะตัดแต่งอย่างไร และตัดแต่งในลักษณะเมื่อไหร่ ที่สำคัญคือเราจะแต่งผลในปริมาณเท่าไหร่ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ถ้าเราจะพูดว่ามีสูตรสำเร็จไหมก็คงตอบได้ว่าก็พอมีบ้างครับเป็นแค่แนวทางแต่ไม่ใช่สูตรสำเร็จ เพราะว่าในส่วนของการตัดแต่งผลทุเรียนนั้นมันเป็นเรื่องของเทคนิคเป็นเรื่องของการวางแผนเป็นเรื่องของการคำนวณปริมาณผลผลิตและที่สำคัญไม่ใช่แค่นี้ครับมันจะส่งผลไปถึงคุณภาพและวันเวลาของการเก็บเกี่ยว ก่อนอื่นนะครับผมจะต้องย้อนข้อมูลกลับไปก่อนว่า ทุเรียนถ้ามีผลผลิตมาก การสุกแก่จะช้า ทุเรียนถ้ามีผลผลิตน้อยการสุกแก่จะเร็ว แต่ในทำนองกลับกันครับถ้าทุเรียนมีผลผลิตน้อย สิ่งที่จะเป็นผลกระทบก็จะกลายเป็นขนาดน้ำหนักคุณภาพซึ่งผลจะโตเปลือกจะหนาคุณภาพไม่ได้การตลาดซึ่งเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าขณะนี้เนี่ยเขารองรับทุเรียนแค่3กิโลบวกลบใน1เกาะ18กิโลเนี่ยควรจะมีทุเรียน6ผล นี่เป็นประเด็นเลยนะครับที่เราเองนั้นจะต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้น ในส่วนของ ถ้าเราแต่งหรือไว้ผลจำนวนมาก ผลกระทบก็คือเมื่อการสุกแก่จะช้าบางครั้งการชะงักการเจริญเติบโตคุณภาพเนื้อภายในก็จะไม่ได้ หรือบางครั้งผลก็อาจจะไม่ได้น้ำหนักรูปทรงผอมพลูไม่เบ่งคือทั้งหมดเนี่ยมันมีผลกระทบทั้งสิ้นทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรกับการที่เราจะคำนวณหรือประมาณการว่าเราไว้ผลผลิตที่พอดี พี่น้องเกษตรกรครับ เรามีงานวิจัยเรื่องนี้ซึ่งขออนุญาตเรียกกันว่าเป็นงานศึกษาก็แล้วกันเพราะเราไม่ใช่นักวิชาการ เราแค่เป็นผู้ปฏิบัติการแล้วหาคำตอบให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ผมอธิบายอย่างนี้ ว่าถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรมีทุเรียนต้นสมบูรณ์มีใบ3ชั้น คำว่าใบ3ชั้นก็คือมีต้นใบสมบูรณ์มีรูปทรงพีระมิดมองไปแล้วเห็นกิ่งก้านสาขาแค่เพียงเล็กน้อย ในพื้นที่ใบตรงนี้แหละครับเป็นแหล่งที่จะเป็นโรงครัวที่จะนำมาผลิต คุณภาพของผล ถ้าเราวัด เส้นผ่าศูนย์กลางจากโคนต้นด้านหนึ่งผ่านลำต้นตรงกลางไปถึงชายทรงพุ่มอีกด้านหนึ่ง เราวัดได้เท่าไหร่ อย่างยกตัวอย่างเช่น10 เมตร ทุเรียนต้นนี้มีคุณภาพใบที่ดี สมบูรณ์มาก เราเรียกว่าใบ3ชั้นเราจะไว้ผลได้ตั้งแต่9ผลต่อเมตรหรือ10ผลต่อเมตร8ผลต่อเมตรก็ได้เท่ากับว่าทุเรียนต้นนี้จะไว้ผลได้80 90 ถึง 100 ผล แล้วรูปทรงขนาดก็จะได้น้ำหนักตามเกณฑ์คือ2กิโล3ไปจนถึง4กิโล5ประมาณนี้ แต่ถ้าทุเรียนต้นนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลาง10 เมตร เรา มีคุณภาพใบแค่2ชั้น คือมองไปก็มีใบแต่ว่าไม่มากมีกิ่งก้านสาขาที่มองเห็นกระจัดกระจายทุเรียนเหล่านี้เราจะไว้ได้แค่เพียง5ถึง6ผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลาง1เมตรดังนั้นทุเรียนต้นนี้ ถ้าคุณภาพใบแค่2ชั้นเราจะไว้ผลที่มีคุณภาพได้ก็คือประมาณ60ผล ต่อต้น ก็คือหมายความว่า 5 ผลหรือ 6 ผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เมตร อันนี้คือหลักในการประมาณประเมินโดยคำนวณ แต่ถ้าเราพบว่าคุณภาพใบทุเรียนของเรานั้นมันไม่ดีเลย ใบน้อยใบบางมองไปก็เห็นแต่กิ่งก้านสาขาบางครั้งก็ เห็นแต่ลำต้น ทุเรียนเหล่านี้เราจะไว้ได้แค่ 3-4 ผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เมตร ดังนั้นทุเรียนต้นนี้ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 เมตร เราก็จะไว้ได้แค่3ผล 30 ผล 35 ผล ถ้าเราฝืนไว้ล่ะ พี่น้องเกษตรกรครับถึงท่านจะฝืนยังไงเขาก็เลี้ยงไม่ไหว เขาก็จะต้องร่วงหรือฝ่อแห้งไป อันนี้คือหลักในการคำนวณ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นหลักที่จะใช้เป็นสูตรสำเร็จ เพราะอะไร เพราะว่าเรามีเทคนิคในการจัดการอีกว่า ถ้าท่าน จะไว้ผลผลิตให้มากกว่าปกติ เราก็จะต้องรีบสร้างใบขึ้นมา ทุเรียนหลังจากออกดอกก็จะแตกใบอ่อนหนึ่งรุ่น หรือดอก กำลังจะบานก็จะแตกใบอ่อนหนึ่งรุ่น หรือระยะไข่ไก่ก็จะแตกใบอ่อนหนึ่งรุ่น หรือ ทุเรียนอายุ 50-60 วัน เขาจะแตกใบอ่อนหนึ่งรุ่น ซึ่งตรงนี้แหละครับ เป็นส่วนสำคัญที่เราจะไว้ได้ และเป็นช่วงที่ ผลทุเรียนเมื่อหลังจากผ่านดอกบานไปแล้ว 50 วัน เขาสู่ระยะปลอดภัย เมื่อเขาสู่ระยะปลอดภัยก็คือแค่บิดเบี้ยวแต่ไม่หลุดร่วง เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเกิดใบอ่อนขึ้นมาหรือโรงครัวอีกหนึ่งโรงอาจจะแตก 30% อาจจะแตก 50% หรือ 70-80% คือปริมาณใบอ่อนเนี่ยเท่าไหร่ก็ตามเถอะครับ นั่นคือสิ่งที่เราสามารถจะนำมาชดเชยได้ เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวอยู่ในกรอบเวลา อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่ง แต่ก็ต้องย้ำว่า ถ้าผลผลิตพอดี การสุกแก่ก็จะเร็ว ถ้าผลผลิตไวมาก การสุกแก่จะช้า ดังนั้นท่านที่วางแผนการตลาดก็จะต้องทำการให้ปัจจัยเพื่อเร่งที่จะเก็บเกี่ยว อันนี้ต้องย้ำนะครับว่าคุณภาพอยู่ที่เปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งตามราชการ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าหมอทุเรียนไปส่งเสริมการทำทุเรียนอ่อนอีก ก็โดนตำหนิมาสมัยก่อนเนี่ยเยอะ เพราะผม ไม่ได้ยึดมั่นกับตัวเลขที่ทางราชการเขากำหนดไว้ว่า 120 วัน 120 วันนั้นโดยประมาณ แต่สิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งยืนยันได้คือเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้ง เราเคยทำงานเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ 113 วันเรายังเก็บเกี่ยวได้ที่ 34% เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาเรื่องนี้มาทีนี้ ในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ